ปิ่นฟ้าฟาร์มครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี เปิดทุกวันนะครับ จะปิดเฉพาะวันพุธเท่านั้น อันนี้จะเป็นจุดต่างๆของปิ่นฟ้าฟาร์ม เขาจะบอกว่า จุดไหนอยู่ตรงไหนนะครับ มีทั้งหมด 25 จุด แปลว่าพื้นที่เขาใหญ่มากนะครับเนี่ย บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นพวกขายอาหารสัตว์นะครับ มีหนูแฮมสเตอร์ขายด้วย มีนกด้วยนะครับ อันนี้ ขนปุยๆนี่คือหนูเหรอครับเนี่ย ขนปุยใช่ มีน้องกระต่าย มีนกมีไก่ขาย แล้วก็มีปลาสวยงามด้วยนะครับ มีอุปกรณ์นกขายด้วยนะครับ ของขายเยอะนะครับ มีต้นไม้ขายด้วยครับ เยอะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วย เริ่มต้น 15 บาท มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ ที่นี่มีครบจบในที่เดียวนะครับ มีกระถาง มีต้นไม้ มีอุปกรณ์เพาะปลูกครบ นี่ อุปกรณ์ในสวนครับ มีเคียว มีจอบ มีเสียม ครบบริเวณนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่เป็นชนิดใหญ่หน่อยครับ มีกระถาง มีดิน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะครับ บริเวณด้านในก็จะเป็นพวกของกินนะครับ เรามาหาที่นั่งกันก่อนครับ เราต้องเลือกที่นั่งกันก่อนนะครับ แล้วเราก็เขียนรายการอาหารไปส่งเขาที่เคาน์เตอร์แล้วคิดเงินที่นั่นนะครับ
ของกินที่นี่มีให้เลือกเยอะนะครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวทั้งพิซซ่า อาหารคาวอาหารหวานเยอะครับ เมนูน้ำก็มี ราคาแต่ละเมนูนะครับไม่แพง อันนี้จะเป็นเมนูเครปเย็นนะครับ มีหลากหลายหน้าครับ อันนี้ยำ มียำกุ้งสด ยำแซลมอน ยำหอยนางรม แล้วก็พวกหมูสะเต๊ะนะครับ มีลูกชิ้นปิ้ง มีกุ้ง ย่างเกลือด้วยครับ
ตรงนี้เป็นจุดชำระเงินนะครับ พอเราได้โต๊ะนั่งแล้วเราก็จดรายการอาหารแล้วก็มายื่นที่นี่ครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ทางร้านเขาจัดเตรียมอาหารให้เรานะครับ ส้มตำทำเองนะครับ จานละ40ตำเยอะตำน้อยได้หมดครับ แต่ขอแค่จานเดียว ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของเรา 100 บาท ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ ช้อน ตะเกียบ แล้วดูชามก๋วยเตี๋ยว ใหญ่กว่าหน้าครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ลองชิมแบบยังไม่ต้องปรุงก่อนนะครับ อีกเมนูคือไส้กรอก นี่เป็นของกินเล่น สีเหมือนจะรสจัด หอยใหญ่มาก อร่อย ตอนแรกคิดว่าจะไม่หมด ก๋วยเตี๋ยวก็หมด ยำหอยก็หมด ไส้กรอกก็ไม่เหลือ บริเวณที่นั่งรอบๆ บริเวณโดยรอบของร้านร่มรื่นดีนะครับ ศูนย์กลางของที่นี่จะเป็นน้ำ แล้วก็มี พื้นที่ให้เดินโดยรอบนะครับ ถ้าช่วงข้างหน้าก็จะเป็น ที่กินอาหารกันนะครับ ที่ทานอาหาร ตรงนั้นคนก็จะเยอะหน่อย แต่พอเดินมาด้านหลัง ก็จะดูสงบร่มรื่น นะฮะ พอกินอิ่มก็นอนกันไปเลยครับ ทีนี้พอกินอิ่มแล้วเราก็สามารถที่แบบเดินย่อยได้นะครับ มีบริเวณพื้นที่ เหมาะกับพาครอบครัวมา เที่ยวเล่นครับ ถ้าเกิดใครอยู่แถวปทุมลาดหลุมแก้วก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ ของกินก็ราคาไม่แพงมีคนละครึ่งด้วย ที่เรากินกันไปเมื่อกี้มันก็หมดไปแค่250 บาท นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินกันไปต่อครับ ไม่ได้กลัวคนเลย มีให้อาหารปลาขวดละ20นะครับ มีนกยุงด้วย ดูทรงผมเขา โอ้ ที่นี่มีทั้งเป็ดทั้งห่าน มีแม้กระทั่งงูด้วยนะครับ โอ้โห มีการหอมนะครับ ที่นี่มีของขายกระจุกกระจิกนะครับ แต่ราคาไม่แพง ส่วนใหญ่ก็รับคนละครึ่งด้วยนะครับ นี่จะเป็นพวกข้าวสาร ข้าวกล้อง สเปรย์น้ำมันมะกรูด แชมพู มีน้ำผึ้งเลยครับ กล้วยปิ้งน่ากินนะครับที่นี่ ไม่แพงด้วยไม้ละ10 บาท นี่เป็นผักปลอดสารนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นผักอินทรีย์เลยค่ะ
ผม
เราทำพื้นที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดค่ะ
โอ้
ปลูกนี่ปลูกลงดินทั้งหมด อันนี้กล้วยสุกแล้วก็แปลงเป็นกล้วยดิบ
ที่สำคัญที่นี่ราคาไม่แพงนะครับ
มีเป็นกล้วยน้ำว้ามีดิบมีสุก
ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ
ขาย
ขอบคุณครับ